ยินดีต้อนรับกลับสู่ Drive and Ride วันนี้เราจะพาไปรีวิวเจาะลึก Toyota Hilux ปี 2025 รถกระบะที่ยังคงครองตลาดขนาดกลางด้วยความแข็งแกร่ง ความน่าเชื่อถือและดีไซน์ที่อัปเดตใหม่ Toyota Hilux ปี 2025 มาพร้อมกับรูปลักษณ์ภายนอกที่ถูกปรับโฉมใหม่ ผสมผสานความดุดันเข้ากับความทันสมัย ด้านหน้ามีการออกแบบกระจังหน้าใหม่ที่ดูบึกบึน พร้อมด้วยไฟหน้าเลดที่คมชัดทำให้หน้ารถดูดุดันยิ่งขึ้นกันชนมีขนาดใหญ่ขึ้นฝากระโปรงหน้าก็ถูกยกสูงขึ้นเพิ่มความแข็งแกร่งด้านข้างมาพร้อมล้อแม็กดีไซน์ใหม่ และโป่งซุ้มล้อที่โดดเด่นสื่อถึงความพร้อมลุยทุกเส้นทาง ด้านท้ายมีไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่และฝากระบะที่ดูแข็งแรงขึ้นพร้อมโลโก้โตโยต้านุ่นเด่นเพิ่มความพรีเมียมและความทนทาน ใต้ฝากระโปรงยังคงทรงพลังอย่างน่าประทับใจ Hilux มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.8 ลิตรให้กำลังประมาณ 201 แรงม้าและแรงบิด 500 นิวตันเมตร ไม่ว่าจะขับทางไกลหรือฝ่าทางวิบาก เครื่องยนต์นี้ก็ให้พละกำลังที่ดีและเร่งได้อย่างนุ่มนวล จับคู่กับเกียร์ธรรมดา 6 สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติทำให้ Hilux ตอบสนองได้ดีและทรงตัวเยี่ยมระบบช่วงล่างยังได้รับการปรับปรุงเพื่อความนุ่มนวลในการขับขี่ แม้ในสภาพถนนที่ขรุขระรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อก็มาพร้อมระบบบล็อกเฟืองท้าย ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางชัน เหมาะกับการลุยจริงจัง ภายในห้องโดยสารของ Hilux ปี 2025 ผสมผสานระหว่างความใช้งานจริงกับความสบาย แผงหน้าปัดใช้วัสดุสัมผัสนุ่มมาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto หน้าปัดเรือนไมล์เป็นแบบดิจิทัลบางส่วน รุ่นท็อปมีระบบแอร์แบบแยกซ้ายขวา ช่องแอร์ด้านหลังและเบาะหนังฉนวนกันเสียงก็ได้รับการปรับปรุง ทำให้ห้องโดยสารเงียบลงมีช่องเก็บของมากมาย ช่องชาร์จไฟหอลายจุดและเบาะหลังนั่งสบายขึ้นเดินทางไกลก็ไม่เหนื่อย ในส่วนของราคา Toyota Hilux ปี 2025 มีหลายรุ่นให้เลือกตามความต้องการ รุ่นเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 1 ล้านบาทขณะที่รุ่นท็อปพร้อมออปชั่นครบอาจสูงถึง 1,600,000 บาททั้งนี้ขึ้นอยู่กับภูมิภาคและอุปกรณ์ที่ติดตั้ง เมื่อพิจารณาจากสมรรถนะคุณภาพงานประกอบและความสามารถในการลุยถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าสำหรับคนที่ต้องการรถกระบะที่ไว้ใจได้ หรือรถสำหรับออกทริปผจญภัย จบไปแล้วกับรีวิว Toyota Hilux ปี 2025 ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Drive and Ride สำหรับรีวิวรถแบบตรงไปตรงมาเพิ่มเติม